Triple 1 2 3 เรียบร้อยนะครับ เป็น Darkmode แล้วนะ ครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเสนอ แนะนำวิธีการอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในการเปิด Darkmode นะฮะใน Safari ปกติเราเล่น Safari เนี่ย ใน iPad ใน iPhone ไม่ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ในตัว iPhone น่ะมันสามารถเล่น Facebook แบบ Darkmode ได้นะครับ เล่น Facebook แบบ Darkmode ได้ ไม่ใช่นี้ นะครับ อันนี้ผมใช้คีย์บอร์ดตัว Magic Keyboard รีวิวที่หลังนะครับ เนี่ยนะ มันไม่สามารถใช้งานได้ปกตินะฮะ นะครับ มันไม่สามารถใช้งานปกติได้ สมมติเป็นหน้านี้แล้วกันนะผมตั้งหน้านี้ไว้นะครับ มันไม่สามารถใช้งานปกติได้ก็คือทำไงก็ตั้งค่าไม่ได้ เปิด Darkmode ยังไงก็ไม่ได้เนี่ยนะ เปิดที่เมนูนะฮะ แล้วก็มาเช็ค ตัว Setting and Privacy เนี่ย มันไม่มีให้ปรับเป็น Darkmode เลยนะครับ มันปรับ Darkmode ไม่ได้นะครับ เพราะงั้นเราก็ทำได้อยู่แค่ทางเดียว นะครับ เราสามารถทำได้แค่ ทางเดียวก็คือ ต้องไปเปิดใน Setting นะครับ ตามผมมาเลย มาที่ Setting ครับ เข้าไปที่ Accessibility นะ Accessibility มาที่ Accessibility Shortcut นะครับ แล้วก็ กดที่ Smart Invert นะ ติ๊กถูกที่ปกติมันติ๊กถูกได้นะ แบบนี้นะฮะ ติ๊กถูกอันเดียวพอนะ คือมันจะสับสนก็ได้ เพราะว่ามันบอกว่า triple click นะครับ เนี่ย triple click the top button for smart invert นะครับ มันก็จะเปลี่ยน invert นะ จาก light mode เป็น dark mode นะครับ ที่ว่าก็คือกด power button นะ ตรงนี้นะ 3 ครั้งนะฮะเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูแล้วกัน เป็น Safari ก่อนนะ 3 ครั้ง 1 2 3 เรียบร้อยนะครับ เป็น dark mode แล้ว ไง สุดยอดเยี่ยม อยากกลับมาแบบเดิมก็กดไป นะ มันก็จะกลับมาแบบเดิม แต่เราต้อง ออกแล้วเข้าใหม่อีกทีหนึ่งนะ มันอาจจะเบอร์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 นิดนึง ก็เข้าไปใหม่ กลับมาแล้วนะครับ ใน Facebook เหมือนกัน อยากเป็น Darkmode ก็ triple click ไปนะ triple 1 2 3 เรียบร้อยนะ เป็น Darkmode แล้วนะ แล้วทีนี้เราก็ได้ Facebook แบบ Darkmode มาใช้แล้วนะครับนะใช้เป็น Darkmode นะ ไงล่ะ สบายตาขึ้นมาเลยทีเดียว ใช่ไหมฮะ อยากกลับมาก็เหมือนเดิม triple click นะฮะ ก็กลับมาปกติแล้ว โอเคนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ มีเพียงเท่านี้แหละ ผมไม่รู้ว่าเห็นชัดหรือเปล่านะ แต่ว่าหลักๆข้างบนเนี่ยผมจะให้เห็นแค่ มือผมอย่างเดียว ที่คลิกตรงนี้ 3 ครั้งเฉยๆนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ